คือใจ อี พี ที่หนึ่งสองแปด เดือนมีนาคมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพ้อเจ้อไร้สาระ บ้า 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 บ้าบอ เชื่อมจิตคนไม่ติด จะไปเชื่อมจิตเอเลี่ยนซะละ เฮ้อ มนุษย์หนอมนุษย์จิตหลุดซะละ เวน เวน เวนแต่แต่ จากเชื่อมจิตกลายมาเป็นเชื่อมทะลุมิติด้วยแสงแห่งธรรม โอ้ว้าว ไปซะแล้ว ไปซะละ ว้า สงสัยช่วงนี้อากาศมันคงจะร้อนจัด ลมฝนก็ไม่มีซะด้วยสิ ทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย เฮ้อ เอาเข้าไป เอาเข้าไป พุทโธธัมโมสังโฆ มันเอียงกระเดียกระดอเนาะ คนเฮา ชาวมนุษย์โลกเอ๋ย ไปเบิดแล้วสมอง สมองในที่นี้หมายถึง สมองของผู้ที่ไปหลงเสือ เขาเว้าหยังว่าหยังก็ไปหลงเสือเขาเบิด เกิดเป็นคนเพิ่นว่ามีสติปัญญา เหนือกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย คือจังเพิ่นบอกว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐนั่นละ ฟังหยังก็ฟังหูไว้หู ใส่สติพิจารณา อันใดมีโอกาสความน่าจะเป็นไปได้ หรือเป็นไปบ่ได้ อย่าหลงเสือคนง่าย ทุกมือนี่คนหลอกคนมันมีบักหลาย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 อีหลีอีหลีแท้ๆเด้ พ่อแม่พี่น้อง คิดคิดคิดก่อนสิไปเสือไผ เดี๋ยวสิเสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึก และก็อาจสิเสียทรัพย์ เสียเงินเสียทอง ถือเขาหลอกเอาจนเมิดเนื้อเมิดโต ก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำได้ยินบ่หูนะ ถ้าไม่รักไม่ห่วงกัน จะไม่เสียเวลามาเล่ามาบอก มากล่าวมาเตือนสติกันแบบนี้ดอกนะ อย่าเข้าใจนางเล็กเกะกะนิวส์ผิดนะคะ ไม่ได้มีเจตนาไปขัดขวางศรัทธาใคร แต่อยากให้คิดพินิจพิจารณาให้ดีก่อน จะไปเชื่อใครอะไรง่ายๆ เพราะถ้าผิดพลาดไปจะเสียใจ เพราะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวแย่แล้วมันจะแก้ไม่ทันนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง ห้อยตรงเตงเหมือนรังต่อแตน เอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาว ติดต่อมาหาน้อง เพื่อต้องการจะรู้เรื่องการนิพพาน ว่านิพพานคืออะไร จะทำยังไง จะปฏิบัติยังไง ถึงจะไปสู่นิพพานได้ ซึ่งน้องได้อัดเสียงการสนทนาระหว่างน้องกับเอเลี่ยนไว้ ซึ่งน้องบอกว่าเขาได้แปลงคำพูดที่เป็นภาษาเอเลี่ยนมาเป็นภาษาไทยเพื่อสื่อสารกับน้อง แต่มันช่างเป็นภาษาแปลงที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะสำเนียงไทยเป๊ะเวอร์ เป๊ะมาก เป๊ะกว่าคนไทยพูดภาษาไทยเสียอีก จริงๆแล้วการแปลภาษามักจะเป็นแบบที่ค่อนข้างจะเป็นทางการ พูดเป็นประโยคที่ชัดเจน ไม่น่าจะมีเสียงเอออาเหมือนคนพูดแบบนึกคำพูดไม่ออก ก็จะพูดแบบเหมือนติดอ่างนิดๆว่าเออเออเอออะไรประมาณนี้ แต่การแปลเป็นภาษาไทยด้วยการใช้เครื่องแปลงภาษาแล้ว ก็น่าจะพูดออกมาเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เป็นลักษณะเหมือนทางการมากกว่า เป็นน้ำเสียงที่เรียบเรียบชัดเจน และน้ำเสียงก็น่าจะแข็งแข็งทื่อๆ เป็นคำๆไปคล้ายๆกับเสียงพูดที่มนุษย์ป้อนใส่เข้าไปในหน่วยความจำของโรบอทหรือหุ่นยนต์นะคะ ไม่น่าจะเป็นลักษณะของเสียงที่เป็นเสียงคนพูดคุยโต้ตอบกัน เหมือนปุถุชนคนทั่วไปคุยกัน ฟังดูแล้วมันก็แปลกๆทะแม่งทะแม่งนะ เครื่องแปลงภาษารุ่นไหน อยากรู้จัง แปลไม่ค่อยคล่องเลย ติดติดขัดขัดบางคำ โลกของมนุษย์ต่างดาว วิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีก้าวไกลเกินกว่าโลกมนุษย์มากมายก่ายกอง ชนิดที่ มนุษย์ขับจรวดความเร็วสูง หรือยานอวกาศที่มนุษย์โลกส่งไปยังดวงจันทร์และดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ยังไล่ตามความเร็วของวิวัฒนาการบนโลกของเอเลี่ยนไม่ทันเลย เครื่องแปลงภาษาทำไมมันดูไม่ต่างจากวิวัฒนาการของชาวมนุษย์โลกใช้กันเลยล่ะคะ ในสมัยของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เคยมีการพูดถึงเอเลี่ยน หรือมนุษย์ต่างดาวไว้เหมือนกันว่ามีอยู่จริง แต่เขามีวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีมากกว่ามนุษย์โลกมากมายนัก เทียบกันไม่ได้ ซึ่งเขาอาจจะเป็นอมตะด้วยซ้ำ อาจไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดเหมือนมนุษย์บนโลกมนุษย์ การแพทย์การรักษาโรคก็น่าจะก้าวหน้าเจริญไปไกลกว่ามนุษย์โลก และเขาจะมาสงสัยอะไรกับการนิพพาน ทุกอย่างเขาก้าวหน้าไปไกลจนชาวโลกมนุษย์ ขับจรวดความเร็วสูงยังไล่ตามความเจริญของเอเลี่ยนไม่ทันเลย เราต่างหากนะ มนุษย์โลกเราต่างหากที่น่าจะไปสงสัยและก็ต้องการรายละเอียดเรื่องนู้นเรื่องนี้จาก ชาวเอเลี่ยนมากกว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าคะ อีกอย่างนะคะ การสื่อสารทางจิตกับมนุษย์ต่างดาว ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปที่เขากะลา เพียงที่เดียวเท่านั้นถึงจะติดต่อได้ ถ้ามีจิตสัมผัส ทั้งผู้สื่อสารและผู้รับสารอยู่ที่ไหน ก็สื่อสารทางจิตถึงกันได้ ไม่จำเป็นต้องระบุว่าต้องอยู่ตรงนั้นตรงนี้ถึงจะสื่อสารกันได้ นอนอยู่กับบ้านก็สื่อสารถึงกันได้ ถ้ามีพลังจิต มีแรงแห่งจิตที่แข็งพอ มีความสามารถพิเศษทางจิต ก็สามารถพูดคุยกัน อาจจะด้วยภาษาที่เป็นภาษาเอเลี่ยน แต่เมื่อจิตสื่อถึงจิต จะภาษาไหนจิตก็เข้าใจในจิตได้ รับรู้ได้ ไม่เห็นจะต้องมีล่าม มี interpreter มีตัวแปลงภาษาเลย เขาสื่อมาเป็นภาษาเอเลี่ยน เราก็เข้าใจได้ เราสื่อไปเป็นภาษาเรา เขาก็สามารถเข้าใจได้ เพราะ interpreter หรือล่ามตัวจริงเสียงจริง ที่เป็นผู้แปลงภาษาก็คือจิต ทั้งจิตของเราและจิตของเขานั่นเอง ทำไมต้องขนคนขนของขนอะไรต่อมีอะไรไปถึงเขากะลา ทำที่ไหนก็น่าจะสื่อสารสัมผัสกับชาวเอเลี่ยนได้ มิใช่หรือ ถ้าจิตของทั้งผู้ส่งและผู้รับสารตรงกัน จูนคลื่นตรงกัน ก็คุยกันได้แล้ว มิใช่หรือ จริงๆแล้วเรื่องนี้สิ่งที่ควรจะต้องระวังและใส่ใจก็คือการเลี้ยงดูเด็กให้เจริญเติบโตด้วยวิธีธรรมชาติ และเป็นไปตามวัยของเด็ก ให้ค่อยๆมีพัฒนาการแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่กระโดดข้าม ข้ามผ่านสิ่งต่างๆไป โดยเด็กไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสรับรู้ และเรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้น มันจะทำให้สมองการทำงานไม่ต่อเนื่องไม่ปะติดปะต่อและขาดช่วง จะทำให้พัฒนาการทางสมองของเด็กขาดช่วงเป็นระยะระยะเป็นช่วงๆไป ทำให้เด็กขาดโอกาสขาดประสบการณ์ที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวและสิ่งต่างๆรอบตัวไป และถูกยัดเยียดเรื่องที่ผู้ปกครองต้องการให้เด็กเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามความต้องการของตน โดยไม่สนใจว่าเด็ก เขาจะมีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ในสิ่งที่ควรจะเป็น การพยายามยัดเยียดโน่นนี่นั่นใส่ในสมองของเด็ก โดยอาจจะมีเป้าหมายมีจุดประสงค์ มีจุดหมายปลายทางหรือความต้องการ หรืออะไรก็แล้วแต่ มันอาจจะเกิดผลกระทบในภายภาคหน้า เมื่อเด็กเติบโตขึ้นแบบผิดปกติธรรมดาสามัญชนทั่วไป ไม่ใช่ทำให้เด็กเป็นชนชั้นสูงสุดของชนชั้นแห่งมนุษยชาติ คืออยู่ในฐานะสูงสุดแห่งราชวงศ์กษัตริย์ที่ลงมาจุติบนโลกมนุษย์ โดยอ้างว่าเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า หรือเจ้าชายสิทธัตถะในอีกภาคหนึ่งที่ไม่ใช่พระราหุล เพื่อลงมาเผยแผ่พุทธธรรมขององค์พระศาสดาให้กับชาวโลก มันจะทำให้เด็กหลงผิด คิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษ ไม่ใช่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดา เหมือนคนอื่น ตื่นจากฝันกันได้แล้ว ผลเสียมันจะเกิดกับเด็กในวันข้างหน้า เขาจะใช้ชีวิตอย่างไร จะอยู่ในสังคมร่วมกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไปได้เยี่ยงใดกัน เมื่อนั้นความทุกข์ทรมานก็จะเกิดกับจิตใจของเด็ก ท่านอาจจะสนุกกับวันนี้ แต่วันหน้าคนที่ทุกข์ใจทรมานใจ ก็คือตัวเด็กเอง พ่อแม่จะอยู่กับเด็กได้อีกนานแค่ไหน ถ้าพ่อแม่สิ้นบุญ ชีวิตเด็กจะอยู่ในสังคมได้เยี่ยงใด หรือว่าท่านพ่อท่านแม่จะอยู่ยงคงกระพัน แต่เด็กจะสิ้นบุญก่อน ตามที่ท่านเคยพูดไว้ว่า เด็กรับคำสั่งจากองค์พระศากยมุนี ลงมาเผยแผ่พระพุทธธรรม คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนครบอายุขัย ยี่สิบ ปี จึงจะกลับไปยังที่ที่เขามา ซึ่งหมายความว่าเด็กจะสิ้นอายุขัยในวัยเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ต้องห่วงว่าเด็กจะใช้ชีวิตที่แตกต่างในสังคมได้เยี่ยงใด เพราะเด็กจะไม่มีโอกาสนั้นจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า หยุดสร้างตราบาปให้กับจิตใจของเด็กเถอะนะ อย่าทำร้ายเขา อย่าบังคับเขา อย่าป้อนสิ่งผิดให้กับความทรงจำของเขา อย่าทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น อย่าทำให้เขาเป็นตัวประหลาดในสังคม ถึงแม้ว่าเขาจะจากไปก่อนวัยอันควรก็ตาม สภาพจิตใจของเด็กเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ควรรักษาไว้ให้เขามีสภาวะจิตที่เป็นปกติ อย่าพยายามทำให้เขามีสภาวะจิตที่ผิดปกติ ถึงแม้เขาจะอยู่หรือจากไปก่อนวัยอันควรก็ตามเป็นเอามาก น่าหนักใจ ใครเป็นห่วง ดูหนักหน่วง อยากท้วงติง สิ่งที่เห็น ไปกันใหญ่ แล้วหนานั่น หวั่นเกินเกณฑ์ กลัวจะเป็น เช่นภาพสร้าง เพื่อพรางตา โอ้มนุษย์ ยากสุดใจ ใครยังถึง เปรียบประหนึ่ง จิตนั้นมีปัญหาไปกันใหญ่ แล้วนั่น ใครบัญชา ถ้าจะบ้า หลุดโลกไป ถึงไหนกัน จากเชื่อมจิต เปลี่ยนทิศทาง วางปักหมุด พวกจิตหลุด สุดละเมอ เฝ้าเพ้อฝัน เชื่อมทะลุ สู่มิติ นี่อีกอัน จิตหย่อนยาน ผ่านร่าง หวังการไกล นี่แหละคือพ่อแม่รังแกฉัน สอนลูกหลานด้านลบ ครบวิสัย สิ่งใดดี สิ่งใดงาม ไม่ทำไป ชี้ทางให้ในสิ่งผิด อนิจจา ยังเป็นเด็กเล็กนัก ควรฝักใฝ่ หาวิชามาใส่ใจ ใครศึกษากลับเพ้อพก รกสมอง พร่องปัญญา ชักนำพาชีวิตให้ไปผิดทาง คนเป็นพ่อเป็นแม่รังแกลูก ผิดหรือถูก ปลูกนิสัยไปถือหาง ทิ้งตำราพาเรียนรู้สู่หนทาง เพื่อจะสร้างหวังประโยชน์ โชติช่วงชัย ถูกหรือผิด ย่อมคิดรู้อยู่ด้วยจิต ไม่สงสารลูกสักนิด คิดไฉน อนาคตต้องหมดสิ้น โบยบินไป หลงเหลือไว้ เพียงนิสัยไม่ใฝ่ดี มองคิดเห็น เช่นการใด ใจย่อมรู้ อยากยืนอยู่ ดูลูกตัว มัวหมองสี สอนลูกให้ใช้ชีวิตผิดวิธี ช่างหัวใจไร้ปราณี มีเมตตา ดุจดังโจรปล้นดวงจิตชีวิตลูก เฝ้าฝังปลูก ผูกความคิด เป็นมิจฉา หวังกอบโกย ข้าวของผองเงินตรา โดยอาศัยความศรัทธามาหากิน เมื่อวันหนึ่ง พ่อแม่เริ่มแก่เฒ่า เยื้องย่างเข้า วันจากพรากโผผิน ทิ้งลูกไว้ให้ลำพัง อย่างอาจิน ลูกจะผินหน้าไป พึ่งใครกัน เหมือนลูกนก ปีกนั้นไม่ทันแข็ง จะสู้แรงลมพัดได้อย่างไรนั่น พ่อแม่สอนป้อนสิ่งผิด บิดเบือนกัน แล้วลูกนั้นอยู่อย่างไรในสังคม พ่อแม่สร้างตราบาปไว้ให้กับลูก จิตที่ถูกยัดเยียดใส่ ใช่ขนม มันไม่หวานรสลิ้ม เหมือนชิมนม คงคืนขม ยิ่งกว่าใจ ตายทั้งเป็น